กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ ก็คำถามคำถามแรกก็คงจะเกี่ยวกับสุขภาพของหลวงพ่อแหละครับที่ที่ลูกศิษย์ลูกหาประชาชนอยากจะรู้ว่าสุขภาพของหลวงพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เออ พูดถึงเรื่องสุขภาพร่างกาย
ครับ
อายุเจ็ดสิบเลยไปแล้วมันก็เป็นธรรมดาหลายหลาน
ครับ
ก็ร่วงโรยไปเป็นธรรมดา อย่าอยู่คงที่อยู่ไม่ได้หรอกทุกวันนี้ก็พออยู่ได้ จะให้ดีมันเป็นหนุ่มเป็นเด็กนะมันเป็นไปไม่ได้เลยมันค่อยทรุดลงไปทุกวันนั่นแหละ
กิจวัตรของท่านยังเหมือนเดิมไหมครับยัง ตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้ามา
ก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนั่นหลานอันนี้มันเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วมันนอนตื่นสายไม่ได้ดอก
ครับ
ต้องลุกแต่เช้า
ท่านตื่นกี่โมงครับ
ก็ส่วนมากคนในเราตีสี่
ตีสี่
ตีสี่ รู้เลยทีเดียว
ครับ หลังจากนั้นท่านทำอะไรครับ
ก็ทำกิจวัตรก็เจริญ เมตตานั่งภาวนาไปตามอัธยาศัย
ครับเห็นบอกว่าท่านเดินทุกวัน
เดิน ก็เดินเอากำลังไป พอเป็นพิธี เราจะมานั่ง รออยู่ไม่ออกกำลังเลยก็เกรงว่าจะเดินไม่ได้ก็ออกกำลังเที่ยวเดินไป
ครับ ปัจจุบันนี้ที่ท่านเลิกสูบบุหรี่แล้วนะครับหลวงพ่อครับ
เลิกก็ไม่
เกี่ยวกับเพราะสุขภาพ
ผิดแปลกอะไรด้วยหลาน ลูกหลานพี่น้อง คนหนึ่งคนใดอยากจะเลิกก็เลิกไปอยู่คนนั้นไม่อยากเลิกก็สูบไป
ครับ
ไม่ไม่ได้ประเสริฐเลิศเหลืออะไรการ เลิกสูบบุหรี่นี่ก็ ไม่สำคัญ
ถือเป็นเรื่องธรรมดาง่ายๆ
เรื่องธรรมดาง่ายๆใครอยากสูบก็สูบไปใครไม่อยากสูบก็เลิกไปเถอะไม่เป็นผู้วิเศษวิโสอะไรดอกแค่เลิกบุหรี่
พอดีท่านได้เอ่ยถึงคำว่าผู้วิเศษท่านท่านมองอย่างไรครับในในกรณีที่ผู้คนที่มาหาหลวงพ่อ แล้วก็นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปเคารพบูชาแล้วก็มีข่าวออกมาเยอะมากอย่างเช่นโรงแรมถล่มล่าสุดง่ายๆนักร้องมนต์สิทธิ์คำสร้อยรถคว่ำแล้วก็มีเหรียญรูปของหลวงพ่อแล้วก็ รอดไม่เป็นอะไร หลวงพ่อนี่เป็นเพราะปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยหลานคนมันมาถึงคราวตาย
ครับ
คนมันมาถึงคราวตายทำงานมันก็ไม่ตายหรอก
ครับ
ไม่ใช่เป็นของดีของวิเศษอะไรหรอก เอาไปกระตุ้นเตือนใจ ว่าพระอยู่คล้องคอเราอยู่หรือว่าพระอยู่ในกระเป๋าเราอยู่
ครับ
จะไปทำชั่วช้า นอกรีนอกรีดนอกรอยนอกศีลนอกธรรมก็นึกละอายพระที่แขวนคอหรือพระอยู่ในกระเป๋า มีกระตุ้นเตือนอยู่แค่นี้เท่านั้น
ครับ
ไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรไม่ได้ไปกันปืนกันมีดอะไรได้
ครับ
คล้องคอพี่นั้นหมายถึงว่า พระอยู่กับเรา
ครับ
เราจะไปทำชั่วช้า นอก ศีลนอกธรรม ต้องอยู่ในศีลในธรรมจะไปทำนอกศีลนอกทางไปนอกลู่นอกทางไว้ไม่ได้
ครับ
เพราะละอายพระกระตุ้นเตือนใจมีความหมายอย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าที่กันมีดกันปืนกันกระบอกอะไรหรอก เข้าไปกระตุ้นเตือนใจเลยชาวพุทธจะไปทางหนึ่งทางใดก็จะได้ไปกราบไปไหว้
ครับ
มีคุณพระติดตัวไปด้วย
ครับ
ไหว้พระมึงเคยไหม
เคยครับ
เคยมึงว่ายังไง
ไหว้อรหังสัมมาท่องนะโมสามจบครับแล้วก็ไหว้ก่อนนอนครับ
ถูกแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนเจนองก็ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สว่าง
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ยังกลับวันไหน
ครับ
พระก็อยู่วันนั้นแหละ
กราบเมื่อไหร่พระก็อยู่กับเราเมื่อนั้น
อยู่กับเราเหมือนนั้นแหละ
ครับ
มึงไปกราบที่ไหนมึงไปไหว้ที่ไหนพระก็อยู่กับมึงนั่นแหละ
ครับ
ถ้ามึงไม่กราบไม่ไหว้มึงไม่เคารพไม่นับถือพระแต่ก็ไม่อยู่กับมึงด้วย
ครับ
ไม่ว่ากับมึงก็ใครคือกัน
ผมและผมได้เห็นมาว่า สิ่งที่ ทำให้เป็นข้อเตือนใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาสิ่งที่หลวงพ่อคูณได้ให้นอกจาก ความศักดิ์สิทธิ์บารมีของวัตถุมงคลต่างๆแล้วผมว่าสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือคำสอนส่วนมากเวลาเรานึกถึงวัตถุมงคลก็จะเป็นยันต์อักขระที่ที่เขียน ที่ผมคนชาวบ้านประชาชนอ่านไม่ออก นะครับแต่ผมเคยเห็น
อืม
แผ่นบังแดดเขาบอกว่าเอามาให้หลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเขียนเป็นคำพูดเลย
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่กระตุ้นเตือนใจให้กำลังใจมันเฉยๆด้วยล่ะ
หยิบมีไหมฮะ เอาเอามาให้
กระตุ้นเตือนใจไม่มีอะไรหรอก
ผมอยากให้หลวงพ่อเขียน หยิบมาให้หลวงพ่อลอง คือผมผมเพิ่งเคยเห็นนะครับหลวงพ่อช่วยเขียนให้หน่อยได้ไหมครับ
กูเขียนอย่างนี้นะ
ครับจะดูว่าหลวงพ่อเขียนว่าอย่างไรนะครับเมื่อพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์คนที่อยากได้ก็จะมักจะได้เป็น เมื่อคิดถึงภาพก็จะเป็นภาพของอักขระอะไรก็ตามที่อ่านไม่ออกแต่หลวงพ่อคูณท่านให้เป็นภาษาที่อ่านออก
อืม
บนครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับไม่ทราบกล้องเห็นหรือเปล่านะครับจะไม่ใช่อักขระหรือยันอะไรแต่เป็นคำสอนสำหรับประชาชนทุกคนคนประมาทตายไปหมดแล้วยังอยู่แต่คนไม่ประมาทอย่าประมาทไม่ดี ศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเพราะว่าถ้าทุกคนปฏิบัติตามท่านอย่างนี้ก็จะแคล้วคลาดไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆกับรถยนต์ของท่านนี่นี่เป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่านได้ได้ให้คำสั่งสอนไว้นะครับผมขอกราบนมัสการถามต่อถึงประวัติของหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นคนที่อำเภอด่านขุนทดที่ที่โคราช
คนบ้านนี่แหละ
คนบ้านนี้เลยนะครับ
แต่ก่อนก็เกิดอยู่ในบ้านไร่เขาเรียกว่าหมู่ที่แปด
ครับ
ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
ครับครอบครัวของหลวงพ่อประกอบอาชีพอะไรครับ
ครอบครัวก็ ค่อนข้าง เป็นคนที่ยากจนข้นแค้น
ครับ
ลำบาก
ครับ
ไม่ใช่คนมั่งมีอะไร
ครอบครัวใหญ่ไหมครับมีพี่น้องหลายคนไหมครับ
ก็ไม่มีพี่น้องอะไรมากมายหรอก
ครับ
มีน้องก็มีอยู่สามคน
ครับ
ก็เท่านั้น
ตอนวัยเด็กหลวงพ่อเป็นคนยังไงครับ ซุกซนหรือเรียบร้อย
โอ้ยตัวเองก็ว่าตัวเองดีเลยเฮ้ย
ครับ
ถูกคนรู้ว่าเรียบร้อยก็ไม่รู้หรอกเป็นเด็กนี่
ครับใฝ่ในพระศาสนาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าครับ
เออก็อยู่วัดไปแต่เด็กตัวเล็กก็กลับ ไหว้ตอนนั้นซื้อน้องหาเหล่าเรียนมาแต่เป็นเด็กเป็นเล็กมาเลย
ครับ แล้วประเด็นที่เข้าไปบวชนี้เพราะว่าตามเกณฑ์ของผู้ชายไทยปกติหรือว่าหลวงพ่อศรัทธาเป็นพิเศษ
ใช่ ว่าอันนี้ก็ถูก ก็เข้าไปบวชตาม รอยพระอริยเจ้า
ครับ
หรือว่ามีศรัทธา เข้าไปบวชเพราะประเพณีคนไทย
ครับ
นิยมไปการบวช
ครับ
เป็นส่วนมากบวชก็มีไม่บวชก็มาก
ครับ
ก็แล้วแต่ใครจะมีศรัทธาอยากบวชก็บวชไปไม่อยากบวชก็ มีครอบครัวไป
ครับแล้วตอนที่หลวงพ่อเป็นวัยรุ่นเป็นวัยหนุ่มเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะบวชเนี่ยเป็นเป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไปไหมครับเที่ยวชมสนุกสนานเที่ยวเล่นไปที่ต่าง
ก็ไม่มีอะไรดอกคนแต่ก่อนจะไปไหนก็ก้าวก็เดินไปไม่มีรถมีราอะไรอยากไปไหนอยากไปโคราชก็เดินไปอยากไปไหนก็ไปเดินไปทางนั้นก็ไม่มีรถอะไรดอก
ๆครับ ครับ
แต่ก็กิจการงานทำไร่ทำสวนอะไรก็ไม่มี
ครับ มีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเป็นคนเรียบร้อย
มันก็มีเป็นธรรมดา
อย่างไรครับ
มีเป็นธรรมดาแต่กูไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครดอก
แล้วแล้วก่อนที่หลวงพ่อบวชหลวงพ่อประกอบอาชีพอื่นได้ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรดอกหลานก็มีการทำไร่ทำนาเนี่ยคุณโบราณ
ครับ
รับจ้างอะไรเขาก็ไม่มีหรอก
ครับแล้วตอนที่หลวงพ่อบวชหลวงพ่อได้ได้ได้ไตร่ตรองได้คิดไว้แต่แรกหรือเปล่าว่าจะบวชตลอดชีวิตหรืออย่างไรครับ
ไม่มีเลยการนึกคิด เมื่อครั้งแรกเมื่อปั้นต้นที่จะเข้ามาบวชนึกว่าบวชสามปีก็จะขอลา
ครับ
สิกขาบทออกไปเป็นฆราวาสตามเคย
ครับ
ทีนี้อยู่มาอยู่มาอยู่มาเล่าหนังสือหนังหาท่องบทสาธยายรู้สึก ว่าสบายรู้รสของพระธรรมว่าเป็น พระธรรมคำสั่งสอนอันแน่นอนก็เลยพยายามอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ หลวงพ่อบวชอยู่กี่ปีถึงตัดสินใจว่าจะจะอยู่เป็นสมณเพศตลอดไปครับ
ก็เมื่อครั้งแรกก็ว่าที่บวชอยู่สามปีเมื่อครบสามปีแล้วก็เลยไม่อยากจะกูอยู่มาที่เท่าทุกวันนี้
ครับ ทราบว่าเมื่อตอนนั้นที่หลวงพ่อบวชต้อง หลวงพ่อได้ออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆไปถึงนอกประเทศไทย
ก็ไปทั่วไปเลยไปทั่วไปหลานแต่ก็ไม่ไปไกลดอกไปแค่ลาวไปแค่
ครับ
พม่าไปแค่ เขมรที่ไกลแต่ใกล้รั้วบ้านที่กัน ไม่ได้ไปไกลอะไรมากมาย
ทำไมหลวงพ่อมีจุดประสงค์อย่างไรในการออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆครับ
คือ อุปัชฌาย์ท่านให้ไป
ครับพระอุปัชฌาย์ของท่านให้
อืมให้ไป
ผู้บอกให้ไป
อืม
แล้วหลวงพ่อธุดงค์ไปองค์เดียว
อืมไปหลายองค์ก็ได้แล้วแต่ใครที่ชอบไปองค์เดียวก็ได้สององค์ห้าองค์ก็แล้วแต่จะไปเลย
ครับ
อัตโยโคปาสาโทหัมมิยังคูหาให้ไปเที่ยวอยู่ตามป่าตาม เขาตาม โคนไม้
ครับ
ก็ไป
หลวงพ่อธุดงค์อยู่หลายปีไหมครับ
ก็ไม่หลายปีได้หลานก็เที่ยวไปตาม เที่ยวจำภาษาอยู่ทั่วๆไปหลายแห่ง
มีมีหนังสือที่เขียนถึงเรื่องราวเหล่านี้เป็นเป็นตำนานเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล่าหลายหลายเรื่องที่ไม่ทราบว่า ผมไม่ทราบในในมีโอกาสเจอหลวงพ่อก็ก็อยากจะถามในมีเรื่องหนึ่งบอกว่า หลวงพ่อไปธุดงค์ที่ฝั่งลาว ถ้ำบนภูเขาควายหลวงพ่อจำได้ไหมครับ
ได้ว่ามาเถอะ
ครับ บอกว่าเป็นที่นั่นมีสัตว์ดุร้ายที่ที่คนอื่นไม่กล้าเข้าไปเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีหรอกไอ้หลานไม่มีหรอกไม่มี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 สัตว์อะไรเราก็ไปแต่ว่ากัน
ครับ
คือเราไม่ไปเบียดเบียนข่มเหงอะไรใครเราไปอย่างมีเมตตาแก่สัตว์ทุกประเภท
ครับ
เราไม่ไปเบียดเบียนอิจฉาข่มเหงรังแกอะไรเราไป ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยเมตตาแอบคุณพระไป
ครับ
คุณพระก็คุ้มครองรักษาหรือเปล่าไม่ว่าไปกันไหนด้วย ก็ยังมึงไปกันไหนก็แล้วแต่ยังมึง ก็เป็นคนมีศีลมีธรรม
ครับ
มีเมตตาไม่ไปข่มเหงไม่ไปเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานด้วยกันมันก็ปลอดภัยไปนะก็ปลอดภัยคือกันเหมือนกันหลาน
ครับ แล้วหลวงพ่อได้ไประหว่างที่ไปธุดงค์ได้ไปร่ำเรียนวิชาอื่นใดมาไหมครับ
ไม่ร่ำเรียนอะไรก็เรียนอยู่แต่กับลูกพ่อแต่สมัยอยู่กับลูกพ่อนี่
ครับ
โมนั้นก็ไป ไปเที่ยว ดู อยากรู้อยากเห็น
ครับ
ว่าพระธุดงค์เป็นยังไง เที่ยวไปนะมีอะไร
ครับ
ดียังไงไปธุดงค์ดี ดีกลับไปแล้วพยายาม ปฏิบัติก็เคร่ง
ครับ
สวดมนต์ภาวนาก็ขยัน ขยันกว่าอยู่วัด
อืม
ไปอยู่ตามป่าตามเขา ลำเนาไพร แดนเสือแดนช้าง เราจะไปทำย่อหย่อนก็กลัว
ครับ
ยังกลัวตาย ก็พยายามนั่งภาวนาไปตามอัธยาศัยพยายามสวดมนต์ไหว้พระไปตามอัธยาศัย
แต่ก็กลัวใช่ไหมครับหลวงพ่อ
กลัวกลัวได้กลัวนั่นแหละกลัว กลัวแต่ว่า จะว่ากลัวก็ถูกจะว่าไม่กลัวก็ถูกว่ากลัวทำไมถึงไปอีกเลย
เออ
นี่
กลัวแต่ท่านก็ไป
ว่ากลัวก็ถูก
ครับ
ว่าไม่กลัวก็ถูก
ครับ ถ้ากรณีที่
ไปนั่นกลัวว่าจะไปทำย่อหย่อนไม่ได้
อ๋อครับ
ต้องถือเคร่งปฏิบัติให้เคร่งปฏิบัติให้สมบูรณ์แบบนี่ เราไปทำอย่างนี้ อยู่วัดนะเราไม่ได้ทำได้สมบูรณ์แบบ มันก็ มีแต่ลูกแต่หลานพี่น้องวุ่นวาย ทั้งกลางวันกลางคืน ก็อาศัยทำเอาเล็กๆน้อยๆดีกว่าไม่ทำเลย
ครับ ถ้าถ้าสำหรับประชาชนนะครับหลวงพ่อให้คำสอนได้ไหมครับถ้าบางครั้งเราไปในที่ที่เราเกิดความกลัวไม่ว่ากับคนหรือกับสัตว์หรือกับ แม้แต่พูดผีปีศาจที่คนชาวบ้านเรากลัวกันเนี่ยนะครับเราเราควรจะมีวิธีคิดวิธีปฏิบัติอย่างไรครับ เพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านี้ครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกถ้ากลัว ไม่เห็นตัวไม่หลัน
ครับ
มันมันกลัวไปเอง
ครับ
ตัวมันไม่เห็นหรอก
ครับ
ตัวเสือตัวช้างตัวผีอะไรก็ไม่เห็นหรอกมันหวาดผวากลัวไปเอง ได้ยินได้เก่าๆก่อนๆมาได้ยินว่ากลัวผีผีหลอก กลัวเสือ กลัวช้างกลัวอะไรก็ว่ากันอยู่แต่ว่าไปแล้วไม่เห็นตัวมันมีตัวผีตัวเสือตัวอะไรหรอก ไปก็ มันก็ว่าเววังเวงเป็นธรรมดาแหละอยู่คนเดียว
นั่นแปลว่าความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจของเราเองเราสร้างเองใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่ไม่กลัวหรอก กลัวว่าจะ ปฏิบัติไม่ได้เท่าที่ควรตั้งใจอย่างเต็มที่
ครับ
นั่น มันเป็นอย่างนี้ไปอย่างนั้น
ครับมีเรื่องเล่าต่อมาถึงการธุดงค์ของหลวงพ่อว่าท่านได้มาถึงไปจำวัดที่กรุงเทพด้วยใช่ไหมครับ
ไปกรุงเทพกูเคยไปอยู่
ครับ
กรุงเทพกูเคยไปอยู่กูอยากไปอยู่แต่ไปก็เลยเบื่อเต็มทนเลย
เป็นอย่างไรครับ
คนมันมาก
ตอนนั้นรถติดเหรอครับ
คนมันมากจะก้าวจะเดินไปทางไหนมีแต่คนเดินไปถนนก็มีแต่คนอะไรก็มีแต่คน
ครับ ครับ
อุ้ยคึกคัก วุ่นวายแต่กูอยู่ไม่ได้ดอก
ครับ ครับ
กูก็เลยกลับโคราช
ครับ
กลับมาจากโคราชแล้วกูก็มาอยู่แล้วก็เลยออกไปทางเชียงใหม่
ครับ
ออกจากเชียงใหม่กูก็ไปอยู่ภูเก็ต
โอ้โห
ออกจากภูเก็ตกูก็มาอยู่จังหวัดชล
ครับตอนนี้ยังชอบกรุงเทพขึ้นมาบ้างไหมครับหลวงพ่อหรือไม่ชอบเหมือนเดิม
ไม่ไม่ชอบสัก
ไม่ชอบเลยใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นแล้วไม่ไปเลยถ้าจำเป็นยังจะไปถ้าไม่จำเป็นไม่ไปไม่ไปเพราะวุ่นวัน
ครับ คนเยอะ
วุ่นวายกันมากคนมาก
หลวงพ่อมีเรื่องเล่าถึงขนาดว่าตอนที่หลวงพ่อไปกรุงเทพมีคนขับสามล้อไม่ไม่เชื่อลอง
เออ
ไม่เชื่อในศาสนาไม่เชื่อในหลวงพ่ออะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเขาสตาร์ทรถไม่ติดนี่เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาลองแล้วเองก็เลยบอกก็เออติดซะติดซ้ำก็ติด
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับหลวงพ่อ
ก็บอกเขามันติดมันก็ติด ก็ของบอกได้ เออติดซะติดซะ
หลวงพ่อไม่ใช่ช่างเครื่องยนต์ทำไมหลวงพ่อบอกให้เครื่องยนต์ติดหรือไม่ติด
เอาติดไปปุ๊บเอาติดซะติดซะมันก็กระเทือนถึงนั่นมันก็ติดพืชแต่เองไม่เคาะมันนี่แหละก็เคาะมันก็ติดนี่
กับอีกเรื่องแหละครับหลวงพ่อเขาบอกว่ามีมีคนชื่อไอ้ผมอ่านมานะครับชื่อไอ้ยีเขาเอาเศษแก้วมาทิ้งให้หลวงพ่อเดิน
กระเทือน
ตรงที่หลวงพ่อเดินจงกรมหรืออะไรก็ตาม
อืม เดินเนี่ยเองจะไปเหยียบประมาณเราทางคมมันก็เหยียบมาทางมัน คว่ำอยู่อย่างนี้ตัว มันชี้อยู่นี่อย่าไปเหยียบประมาณ
เขาก็เลยเป็นตำนานว่าหลวงพ่อเดินจงกรมเท้าเปล่าเหยียบแก้วไปไม่เป็นไร
ไม่ใช่ดอกอันไหนมันคว่ำอยู่เราก็เหยียบไปอันไหนมัน
ครับ
เกิดมันชี้อยู่ก็อย่าเหยียบอ่ะ
ครับก็คือมีการพิจารณาใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าให้พิจารณาจะก้าวจะเดินก็มีสติสัมปชัญญะ
ครับ
ก้าวหนอ ก้าวหนอมีอะไรมีขวกมีหนามอะไรเราก็พิจารณาจะวางเท้าแล้วก็ให้รู้จะยกเท้าก็รู้
ครับ ครับ
จะไปเหยียบอะไรล่ะก็เดินด้วยสติสัมปชัญญะ มันเข้าใจอย่างมึงเดินก็ได้มันก็มึงก็เดินไปอย่างกูเดิน
ใช่ เข้าใจ ครับ
มันจะมีเป็นผู้พิเศษมาจากไหน
ครับ
ก็คือกัน
ครับถ้าถ้าฟังเรื่องเล่าต่างๆอย่างพิจารณาอย่างที่หลวงพ่อได้ได้ได้เล่าให้ฟังทุกคนก็จะมีสติที่จะพิจารณาทุกๆเรื่อง
ใช่ ก็เข้าวางไว้เต็มเลยก็จะเป็นดูเดินเลยก็พิจารณาเออนี่มันแก้วเนาะอันนั้นมันคมก็อย่าเหยียบอันนั้นมันคว่ำก็เหยียบไปอันนั้นมันชี้อยู่ก็อย่าเหยียบก็ข้ามไป
ครับ ครับ
พิจารณาก้าวหนอ
ครับ
เหยียบหนอ ยกเท้าหนอก็ตาก็จ้องดูแต่บันจะก้าวไปมันจะไปเหยียบยังไงหลานไม่เหยียบดอกยังมันก็เดินได้ยังไงก็เดินได้
ครับ ครับ เพื่อ ครับที่ที่คนล่ำลือว่าหลวงพ่อ รู้ถึงอนาคต จริงไหมครับ
ไม่รู้โดยหลังก็รู้เนี่ย รู้ถึงอนาคตก็ทำไมจะไม่รู้ก็ดูตำรับตำราว่า
ครับ
ต่อไปอนาคตการไกลสิ้นศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนู่นศาสนาพระที่อริยเมตไตรจะมาตรัสเขาก็มีตำนานกล่าวไว้อย่างนี้ ใครจะไม่เห็นแล้ว
รู้ถึงเป็นเรื่องราวเจาะจงบางเรื่องได้ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่ได้หรอก
รู้ว่าอย่างรัฐบาลชุดนี้จะอยู่อีกนานไหมอะไรอย่างนี้หลวงพ่อรู้ไหมครับ
ไม่ได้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 ยังไงอ้วนนี่แจ็คมันจะอยู่ทนไม่ทนกูก็ไม่รู้มัน
อ๋อครับ
ไอ้อ้วนน่ะมันอยากอยู่ทนได้แท้เลยจักว่าเขาจะอยู่หรือไม่ให้อยู่ก็ไม่รู้
ครับ กลับถามนิดนึงเวลาหลวงพ่อบริกรรมคาถานั่งสมาธิใดๆก็ตามหลวงพ่อมีคาถาว่าอย่างไรครับ
ไม่มีคาถาอะไรโดยหลานนั่งภาวนาตามอัธยาศัย
ครับ
มึงก็ภาวนาได้ใครก็ภาวนาได้รับตา อย่าไปจี้รับตาอย่างนี้รับตาพอดีๆแล้วก็หายใจยาวๆหายใจเข้าก็ว่า
ครับ
ตาย ตายหายใจออกก็ว่าแน่ ตาย แน่ ตาย แน่แต่มันตายจริงๆเลยนะไม่เหลือดอก
อย่างไรก็ต้องตายใช่ไหมครับเป็นการเตือนตนเองใช่ไหมครับ
ตาย นี่มันเตือนนี่กูจะบอก
ครับ
ผมนี่เดี๋ยวก็ขาวไหมล่ะนี่
ใช่ครับขาวครับ
ตาก็ฝ้าฟางไหมล่ะนี่
ใช่ครับ
ฟันนี่เดี๋ยวก็หลุดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็หนังคอนี่ก็ยานตุ่มเต่งตุ่มเต่ง
มันยานแล้วครับหลวงพ่อ
ค่อยตายทีละอย่าง
ค่อยๆตายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ตายค่อยๆตายไปตายไปตายไปหูก็เดี๋ยวก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
ครับ ครับ
นี่นะมันตายไปอย่างนี้ท่าน
ครับ
ถ้าไม่ พิจารณาไม่รู้เดี๋ยวพิจารณาเลยถึงจะรู้ว่า มันตกอยู่ในอนิจจัง
ครับ
ในของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร
ครับ
นี่ตัวบันเสื่อมบันโทรม
ครับ
ห้าสิบปีก็ขอนคนแล้วคน
ครับ
หกสิบปีก็ขอนคนเลยเจ็ดสิบก็ใกล้จะตายเลยเจ็ดสิบเลยเลยนี่ก็จะตายแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรมันเป็นบุญเป็นกุศล
หลวงพ่อก็เลยมา
ก็ให้พิจารณาทำช่วย ทำเอาไว้เป็นอนุสรณ์เถอะ
ครับ
อย่าไปดูหมิ่นประมาทว่าบุญเล็กบุญน้อย บาปเล็กบาปบาปน้อย
ครับ
ให้พิจารณาว่า
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบุญมีจริงบาปมีจริง บุญก็เห็นทันตาบาปก็เห็นทันตาไม่ไปคอยชนะชนะไหนนักหลานเอ้ย
ครับแล้วความคิดการที่จะสร้างสาธารณกุศลต่างๆของหลวงพ่อมีความตั้งใจ ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับหลวงพ่อเล็งเห็นอะไรยังไงครับ
กูตั้งใจมาตั้งแต่อายุเจ็ดบวชที่เจ็ดปี
ครับ
เจ็ดปีกูก็มีสติ มีเงินมีทอง ก็ขุดบ่อขุดบึงไปตาม ฐานะที่จะทำได้
ครับ เริ่มจากขุดบ่อขุดบึงที่นี่ก่อน
ฝึก ฝึกฝึกมาตั้งแต่โน้นเลยเถอะฝึกมาตั้งแต่ขุดบ่อขุดบึงทำอะไรทุกอย่างต้องฝึกมาก่อนจะให้ทานต้องฝึก
ครับ
อยู่ๆจะมาเป็นทีเดียวไม่ได้ต้องฝึกมาทีละเล็กละน้อยค่อยๆเป็นไป จนเคยชินแก่กล้า
ครับ การฝึก ช่วงแรกของหลวงพ่อก็คือการทำตรงนั้นหลวงพ่อช่วยเล่านิดนึงได้ไหมครับมีความตั้งใจอย่างไรตรงนี้
ขุดสระ ขุดบ่อ บ่อละห้าบาทมีบ่อละสิบบาทมี
ครับ
จ้างขุดเรื่อยไป มีเงินก็ขุดเรื่อยไปเงินไปสวดมนต์ได้หรือว่าเงินกรรมฐานได้แต่ก่อนก็ เขาถวายมาก็มาขุดสระขุดบ่อ
หลวงพ่อทำเอง
ทำเอง
ครับตอนนั้นยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายมาศรัทธาขนาดนี้
ไม่มี ไม่มีอะไรดอกเป็นพระสวดกุศลาไปนะก็ไปเดินไปไม่มีทางรถทางราอะไร หาทางรถก็ไม่มีไม่มีทางรถใครอยากไปนะก็ไปเดินไป
ครับ
ไปนะก็เดินไปไม่มีอะไรกันหรอก มีแต่ ไปขึ้นโคกขึ้นดงอะไรก็เดินไปเขาก็เดินมีล้อมีเกวียนธรรมดา
อะไรทำให้หลวงพ่อมีกำลังใจที่จะทำเช่นนั้นอยู่คนเดียวด้วยภารกิจที่ยิ่งใหญ่อย่างขุดบ่อขุดบึงซึ่งคนคนเดียว
เห็นว่ามันเป็นสาธารณประโยชน์ส่วนรวม
ค่อยๆหาห้าบาทสิบบาท ครับ
อะไรมันจะเป็นสาธารณประโยชน์ส่วนรวมต้องทำอย่าไปคอยให้ มั่งมีใหญ่โตแล้วถึงจะทำไม่ได้ประมาทเองต้องทำไปทีละเล็กละน้อย
ครับ
ทำไปมากๆทำไปหลายๆครั้งหลายครั้งก็มากไปใหญ่ไปเอง
ครับเคยเคย มีผู้คนบอกหรือเคยมีความคิดท้อแท้ว่ามันจะไม่เสร็จไหม
มันพาคิดมันทำเองดอกหลาน
ครับ
มันเกิดในสันดานของมันเองดอก ถ้าคนไม่เกิดในสันดานเลยไปบอกมันจนปากฉีกสิ้นหูมันก็ไม่ทำแต่คนมันไม่มีศรัทธา
ครับ
ก็ดีแต่บอกก็เดี๋ยวตัวเองไม่ทำนี่ท่องไปดินไป
ครับ คราวนี้ที่ผ่านมาหลวงพ่อจะทำสาธารณกุศลทุกอย่างไม่เลือกว่าจะต้องเป็นวัดหรืออะไร แม้แต่บุคคลแม้แต่โรงเรียนแม้แต่
ไม่ต้องดอก ไม่ต้อง
ใด
อะไรมันจะเป็นบุญเป็นกุศลก็ทำไปเถอะจะมาคอยทำแต่ทางวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างเมรุยังไม่ทันเหตุการณ์หรอก
ๆครับ
อะไรมันจะเป็นประโยชน์ก็ทำไปเลย
ครับ
จะไปคอยการคอยเวลาอยู่ไม่ได้อะไรมันจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ครับ
อย่าไปว่าบ้านเขาบ้านเราอย่าไปว่ากันนะ มีกำลังไปทำได้ทำไปเลย ไม่ต้องมัวมัวไปฟังเทศรอคอยฟังเทศ ได้ยินเขาแนะนำสั่งสอนแล้วก็มาทำไม่ใช่ดอก
ครับ
กูไม่ได้ยินดอก กูอยากทำเอง
ผมขออนุญาตท่านผู้ชมจะได้ทราบด้วยนะครับผมขออนุญาตอ่านบางส่วนซึ่งมีการทำเป็นบัญชีเอาไว้ หลวงพ่อทุกวันนี้มีผู้มา พึ่งบารมีมาขอให้ให้หลวงพ่อบริจาคตลอดเวลา ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นอกจากโครงการที่หลวงพ่อท่านทำเองใช่ไหมครับ
ถ้า ไม่มีคนมาขอ
ครับ
เราจะไปให้ทานใคร
ครับ
มีคนมาขอดีแล้วเรามีช่องทางหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ให้ทาน
ครับ
ดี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 ไม่ได้ว่าชั่วคนมาขอนะดีละมาเถอะ
ครับ มานะครับ
คน มาขอนี่ดี ถ้าไม่มีคนมาขอเราจะไปให้ทานใคร
ครับ
เราจะไปทำบุญกับใคร
ครับ
เขาดีแหละเขามาขอนะไม่ใช่เขาชั่ว
ตอนแรกก็มาตีระนาดอยู่ด่านเนี่ยนะครับ แต่นี่ก็เลยมีสามล้อเขาบอกให้ มาวัดหลวงพ่อ บอกให้มาหาวัดหลวงพ่อ ก็ผมก็เลยมา ให้สามล้อเขาพามา ตอนนี้ก็มาอยู่ตั้งแต่ สามแปด ตอนนี้หลวงพ่อก็มีความเมตตา ก็ให้ ทานให้กินเรื่อยๆมานะครับ ตลอดกระทั่งให้ที่พักที่อาศัย ที่อยู่ที่นอนนะครับ น้ำก็อยู่นี่ ไอ้ไฟนี่ผมไม่ได้ใช้ก็เขา <laughs> แต่ว่าคนตาดีนั่นใช้ ผมก็ได้ มาอาศัยหลวงพ่อบารมีหลวงพ่ออยู่นี่เนี่ยครับ ตั้งแต่พศสามแปด ให้เงินทุกวันครับ ให้เงินทุกวันให้วันละร้อยบาท คนหนึ่งต่อคนห้าคนนี่ ให้ทุกวัน วันนั้นหนึ่งร้อยบาท นะครับหลวงพ่อบอกว่าไม่ให้ไปไหน ให้อยู่ที่นี่
ผมขอขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับรวมยอดบริจาคปี
ดี
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับที่หลวงพ่อบริจาคให้กับสาธารณกุศล หนึ่ง หนึ่งร้อยสามล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ อันหนึ่ง ตรงนี้นะครับสสรุปยอดเงินบริจาคปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็คือ หกสิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด บาท เก้าสิบแปด สตางค์แล้วก็อัน ช่วงหลังๆนะครับเอาอันที่ใกล้ปัจจุบันที่สุดจะเห็นว่าหลวงพ่อท่านบริจาค ในหลากหลายประเภทนะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาทบริจาคให้กับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินไปสร้างศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ หนึ่งหมื่น บาท สร้างถนนคอนกรีตรั้วโรงเรียนสมทบทุนสร้างนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อีก หนึ่งหมื่น บาทเป็นค่านมเลี้ยงเด็กชายคู่แฝดเนื่องจากมารดาขาดน้ำนมธรรมชาตินะครับนี่เรียกว่าหลากหลายประเภทของการทำบุญจริงๆเลยนะครับหลวงพ่อไม่เลือกเลยใช่ไหมครับว่าว่า
ครับ ก็เขามาขอที่ไปว่า
จะเดือดร้อนกรณีใด ขอบคุณมากครับ ครับ
คนนั้นคนนี้อยู่อะไร
ครับ
ถ้าเขาไม่ทุกข์เขาไม่ยากเขาไม่ตกกระตำลำบากเขาไม่ทุกข์เขาไม่ร้อนเขาไม่มาขอเราหรอก
ครับ
จะไปคอยแต่ก่อสร้างก่อสร้าง ไม่ได้
ครับ
อะไรมันจะเป็นบุญเป็นกุศลทำไปเลย
ครับมาถึง โครงการ ที่ที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว วิทยาลัยเทคนิค
อืม
นะครับหลวงพ่อทราบว่าตอนนี้ยังยังยังขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนในโรงเรียนหรือยังไงครับ
ขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนเนี่ยมันขาดแน่นอนเลยไม่ต้องหาหมอดูด้วยนะไม่ต้องถามเนี่ยมัน
ครับ
ขาดอยู่แล้ว
ครับ หลวงพ่อก็เลยมีความตั้งใจจะหาตรงนี้ให้ครบภายในเมื่อไหร่อย่างไร
เออ กูก็ หาได้ทำได้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าทำงานคนเดียวเนี่ยมันได้แต่มันได้ช้า
ครับ
แทนที่จะได้ไวๆก็ ไวไม่ได้ ก็ทำงานคนเดียว มันก็ได้ช้าก็ไปช้าๆไปไง
ครับ
มันจะให้เหมือนหลายคนรวมมือกันอย่างนั้นมันได้ไว
พ่อมีโครงการอื่น ใดต่อไปไหมครับที่คิดไว้ว่าอยากจะทำบุญทำกุศลต่อ
อยากจะทำ เรื่อยไป
ครับ
เว้นแต่ว่าหมดลมหายใจเข้าออกจะหยุด
คร
ถ้ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ นี่แล้วก็ทำไม่หยุด
ครับ
จะหยุดต่อเมื่อหมดลมหายใจเข้าออก หมดลมหายใจเข้าออกเลยจะมีเท่าไรก็ทำไม่ได้
ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าถ้าหลวงพ่อท่านทำคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปรากฏขึ้นแต่ก็ใช้เวลานานถ้าเราอยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเร็วก็ ต้องมาช่วยกันหลายๆคนก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
ใช่
ครับ ครับขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ให้โอกาสในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ
อืม
นมัสการครับ
นี่มันวัดบนถามเนี่ย
หมดแล้วครับ รับหมาแล้ว